สวัสดีครับ มาทักทายกันนะครับยามค่ำยามแลงเด้อนะครับ ในบ้านในเฮียนครับของอุยอุดรพาเพลินกันเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับทุกการรับชมติดตามนะครับทางคลิป แต่ละคลิป รวมถึงวิดีโอแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ ทางช่อง YouTube ที่อุยอุดรพาเพลินได้ลงคลิปไปให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมติดตามทุกๆท่านเด้อนะครับ มาทักทายกันยามค่ำยามแลงเด้อนะครับช่วงนะครับเมืองหนังนะครับ สองทุ่มสามทุ่มกว่าๆเนาะนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ
พี่
เมืองหนังเมืองละครไปนำเนาะนะครับพร้อมกันกับอุยอุดรพาเพลินนะครับ กะ เพิ่งกินข้าวแลงพี่น้องนะครับกะยากการยากงานนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะครับ กะเพิ่งกินข้าวแลงนะครับมื้อนี้กะนะครับ
ไม่ว่ามันจะไม่
อย่างม่วนห่อนนะครับมื้อนี้นะครับ ยั่วๆนะครับหมูสามชั้นมันห่อนเด้อนะครับ
เราก็จะ
ใส่เครื่องเข้าไปเนาะครับเนาะ
เสมอ
หมักใส่เครื่องดีๆครับหอมไม่ห่วยนะครับ
ที่เรา
มันหวานๆนิดจังหน่อยนะครับ มีผักสดๆนะครับมื้อนี้ครับ
ไม่เสีย
ผักขาชะอมนะครับ
ก็อยู่ที่ว่า
หอมปีเลยนะครับนี่ครับตำบักสมพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ ตำบักหุ่งหัวเลี้ยงด้วยนะครับ ยั่วๆพี่น้องตำบักหุ่งหัวเลี้ยงคือบักหุ่งเฮือมนะครับเนาะบ้านเฮาเอิ้นกันนะครับ ก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ผู้อุดหนุนนะครับ ในการค้าการขายนะครับ ของอุยอุดรเพื่อนนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ได้ไปค้าไปขายนะครับ
ถ้าใจเย็น
ก็เพิ่นก็ได้ซื้อซอยทุกๆหม่องเนาะนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านเด้อนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมติดตามนะครับแต่ปีเก่านั้นนะครับเนาะจนมา
ถ้าเราไม่รอ
เท่าปัจจุบันนี้นะครับ
ยังคิดถึงเราอยู่
พี่น้องก็เขารับชมแน่นะครับ
เราเองก็จะกลับ
นะครับผู้เขารับชมแน่ผู้หนุนในการค้าการขายแน่นะครับ จนมาฮอดเท่าซุมื้อนี้เนาะนะครับก็
มันก็
มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับได้มาขอบคุณขอบคุณนะครับพวกพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เขารับชมติดตามผู้หนุนในการค้าการขายทุกๆท่านนะครับอยู่เราเพื่อนคนนี้ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเมืองหนังเมืองละครไปนำเด้อนะครับกินข้าวกินน้ำนะครับมาเด้อนะครับกินข้าวกินน้ำกับอุยเราเพื่อนนะครับสำหรับในมื้อนี้นะครับ
ใจหรอ
ข้าวแลงพี่น้องนะครับสองทุ่มสามทุ่มกว่าๆเนาะนะครับ โอ้สี่ทุ่มแล้วนะครับเมืองหนังเมืองละครไปพร้อมนะครับกินข้าวกินน้ำนำกันไปนำเนาะกับอุยดอนฟ้าเพื่อนกันนะครับ วิดีมีแห้งสำบายดีเด้อนะครับสำหรับผู้เขารับชมติดตามทุกๆท่านนะครับถึงเมืองนอกเมืองนาก็ดีเมืองไทยกทมก็ดีรวมไปถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับรับชมในทั่วโลกด้วยนะครับในแต่ละคลิปแต่ละคลิปของอุยอุดรพาเพลินนะครับ กินข้าวพี่น้องนะครับข้าวเหนียวห่อนๆนะครับมื้อนี้นะครับ
ฉันอยู่ผิดจังหวะเหรอ
ข้าวเหนียวห่อนๆเด้อนะครับ
เออว่าแต่
ห่อนๆนะครับตำบักหุ่งเฮือมนะครับมื้อนี้
ของเรื่อง
บักหุ่งเฮือมแล้วก็ทอดนะครับ หมูนะครับ หมูหมักนะครับ เอาหมูซื้อหมูสามชั้นมานะครับเนาะนะครับหมักดีๆซะแล้วก็ ทอดทอดนะครับ ทอดย่างนะครับแซ่บนะครับ มาเด้อครับกินข้าวนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกินข้าวอยู่ดำเพื่อนนะครับ ข้าวแลงพี่น้อง
ได้ ไม่เอา
คุณไม่ออกมาต้อนรับแขกเลยนะคะคุณเจ้าของบ้าน
หาไปกินไปเนาะพี่น้องนะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับก็หาบ่ได้อยู่ได้กินนะครับ
แบบนี้เนี่ยเขาก็อยู่กันง่ายๆแล้วอะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายคุณเหนื่อยนะ
ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ถ้านะครับ
คุณต้องอยู่ไปนานๆถึงจะชิน
ก็ได้ยินข่าวเข้ามาเนาะนะครับ
ตอนนี้ฉันแค่วันเหนื่อยกับค้าที่ไม่เหมือนใคร
ท่านผู้ใดนะครับสิไป เล่นไปเที่ยวหรือว่าสิไปซื้อสิ่งซื้อของนะครับ
ฉันไม่ได้จะอยู่ธรรมดาคนเดิมอีกต่อไปแล้ว
อยู่รอนมาเพื่อนก็ ไปค้าไปขายนะครับขี่รถผ่านไปผ่านมาเนาะนะครับ ทางนะครับเส้นอุดรหนองคายนะครับ คือว่านะครับ ตลาดนะครับ แมลานี่นะครับเพิ่นก็ได้เปิดแล้วเด้อครับเด้อนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ฉลองนะครับการเปิดตลาดใหม่นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเมษายนนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับท่านผู้ใดสิไปซื้อสิ่งซื้อของนะครับ ไปชมเที่ยวงานนะครับก็ไปได้เลยนะครับเด้อนะครับ ก็มีทั้ง
แต่ฉันไม่กลับไปที่บ้าน
กลางวันนะครับ กลางคืนนะครับ
เพราะว่าถึงฉันให้
กลางวันก็อาจจะบ่ค่อยหลายเนาะนะครับ กลางวันอาจจะเป็นแรงๆนะจะน้อยนะครับยามค่ำยามแลงยามคืนนะครับก็มีนะครับศิลปินนะครับมากหน้าหลายตานะครับ มาในงานนี่ก็ได้นะครับ รวมไปถึงนะครับการละเล่นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะครับ ที่เพิ่นได้เปิดนะครับ ได้เปิดนะครับ ตลาดในครั้งนี้กันนะครับ ตลาดแม่ลานี่เนี่ยนะครับเส้นถนนอุดรหนองคายนะครับตรงข้ามนะครับตลาดแม่ยุพินกันเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับเนาะทุกคนนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ไปกันผู้ซื้อผู้ค้าผู้ขายนะครับก็ช่วยกันไปนะครับ หรือร้อนมาเพื่อนกันนะครับถึงนะครับทำงานไปพร้อมเนาะนะครับค้าขายไปนํนะครับก็
อยู่ แต่สัญญาณ Wi-Fi ยัง
เป็นนะครับคติประจำใจในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับที่ได้เฮ็ดคลิปลงไปในแต่ละมื้อแต่ละวันรวมไปถึงนะครับ
คุณอยาก
การซ้อมเสียงเป็นนกซ้อให้กำลังใจพ่อพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยแหละนะครับ
ไม่ว่าจะไต่หน้าผา
เอาไว้จะหน่อยเด้อสำหรับในคลิปนี้นะครับ
ป่าหรือว่าจะดำน้ำดูปะการังเนี่ยขอให้ไว้ใจผมได้เลยนะที่ Sky Travel ยินดีที่จะให้บริการคุณเองครับ
มาพี่น้องกินของปู่อยู่รอเพื่อนครับผม
แต่ถ้าคุณอยากที่จะ
เขาแรงเขาแรงพี่น้อง
จะไปที่ไหนได้นอกจากป่าหิมพานต์
อาบน้ำอาบในแล้วก็เลยตำบักหุ่งกินนะครับผัดหมูสามชั้นนะครับ
ถ้ารักก็บอกว่ารักสิตอนนี้เราก็อยู่กันแค่สองต่อสองแต่หนึ่งตัวแค่นั้นเองอะ
หมักหมูครับ เป็นรสชาตินัวๆหวานๆจังหน่อยเนาะนะครับ
ไม่มีใครมาได้ยิน
ผักสดๆพี่น้องของเนี้ยหอนมือ
ถอนคำพูดคุณ
สำหรับในคลิปนี้นะครับ
ฉันไม่ชอบให้ใครเรียกฉันว่าคนสวย
อาจจะบ่บ่หลายเด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ
มันเป็นความจริงที่ บูลลี่ตรงไหนมันไม่ได้บูลลี่เลยนี่ผมพูดจากใจจริงๆเลยนะ
สำหรับในคลิปนี้ก็สิบ่เว้า หลายๆเด้อนะครับ
คุณสวยที่หน้าตาแล้วก็จิตใจนะ
อุดรเพื่อนขอจบคลิปนี้นะครับไปเพียงซ้ำนี่เลยนะครับโอกาสหน้าพ้อกันกับคลิปใหม่ครับโอเออุดรเพื่อนต่อๆไปเด้อนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้เข้าชมติดตามทุกๆท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทย ทั่วโลกกันเลยนะครับรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับ
สิวะ
สวัสดีครับ
ที่คุยกันน่ะ
นอนหลับฝันดีทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้เข้ารับชมติดตาม โอเออุดรเพื่อนด้วยดีเสือมาหรือช่อง YouTube โอเออุดรเพื่อนด้วยดีเสือมา
ตอนนี้ก็เหลือแค่คุณกับผมตัวต่อตัวแล้วนะ
ทุกๆท่านเลยนะครับ ครับผมโอเคครับ